อ้าวออกตัวไฟแดงมาแล้วครับอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นรุ่นไหน สิงห์ไฮเทคหรือเปล่านะครับ อ้าวดันเขาเด้ อู้ทำไมมาช้าๆ คือแอบใส่ครับเนี่ย อ๋อจอดบ่ โอ้ ไม่ได้เห็นดันเลย เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม โอ้มันก็จอด พลาดเลยจังหวะนี้ เอาบ้านแกอยู่นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อ๋อ พี่เพื่อนน่าจะเอาเสื้อผ้าไปซักนะครับผม เป็นร้านซักอบรีดหรือเปล่าผมก็ไม่ได้สังเกตเนาะ เออมันจอดหนีไหม อ๋อน่าจะเอาเสื้อผ้าไปซักนะครับ เอาเดี๋ยวมาฟังเสียงเพิ่นออกตัวจักหน่อย โอ้แห้งเลยครับคันนี้ นี่มันจอดอยู่กลางเนินเลยนะครับนี่ อ๋อเป็นร้านซักอบรีดนะครับนี่ ผมก็นึกว่าพี่แกแอบจอดทำอะไร ที่แท้เป็นร้านซักอบรีดนะครับ โอ้โห พอดีเลยออกตัวกลางหม้อได้ฟังเสียงแบบชัดๆเลยครับว่า เสียงเป็นยังไงเนาะแล้วรถแรงมากเนี่ยอยู่กลางเนินเลยนะครับที่ผมจอดถ่ายเนี่ย โอ้เสียงดังดีครับอีหลีครับอ่ะเดี๋ยวเราชมคันต่อไปครับผม เดี๋ยวมาดู รถขนใบทีมงานพรเจริญนะครับ อ่า ซีรีส์ห้าร้อยสามซีซี ใส่ใบน้ำหนักประมาณสี่สิบตันนะครับทั้งแม่ทั้งลูก ถึงมือบุเดาไปทั่วที่ <laughs> ไม่น่าถึง ทั้งแม่ทั้งลูกประมาณยี่สิบกว่าตันนี่ละมั้ง ผมบอกผิดซื่อๆครับเมื่อกี้ ออกตัวไฟแดงมาอีกคันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหนกันบ้างนะครับ เอาลงมามาแล้วครับผม สิงห์ไฮเทคหรือเปล่า อ๋อคันนี้ไม่ใช่ทีมงานชลบุรีนะครับผมน่าจะเป็นรถ ลาน แถวอื่นนะครับ โอ้ อันนี้เป็นรถน่าจะเป็นรถขี้เลื่อยนะ อ้าวรถป่าหรือเปล่าเนาะคันนู้นน่ะ ไม่ใช่นะครับ ใครเอ่ย ทำไมแอบมาหาเราซะด้วย แอบมาลงตรงนี้ครับ อ่ะ เขาน่าจะจอดทำธุระหรือเปล่าเนาะ นึกว่ารถป่า รถใครเนาะนี่ อ๋อจอดเยี่ยว <laughs> รถทีมงานชลบุรีนะครับ อ้าวไปแล้วครับ โอ้หล่อเว้ยคันนี้ทรงดีเลย เอาหัวลากสองคันครับผม น่าจะเป็นรถไส้ขี้เลื่อยนะครับ น่าจะใส่ขี้เลื่อยข้ามลาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเป็นรถขี้เลื่อยแน่ๆล่ะ ซีรีส์ห้าร้อย สามหกศูนย์ โอ้ ขี่เลื่อยนะครับเห็นไปหลายพ่วงแล้ว พุ่นยังมีอีกพ่วงหนึ่งพุ่นติดไฟแดงอยู่พุ่นครับ ส่วนมากเขาจะไปพร้อมกันนะครับ น่าจะข้ามฝั่งลาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าขี่เลื่อยในโลกใหม่มันอยู่ อยู่บ้านกอกนะไม่แม่นบ้านกอกนี่ แถวแถวบ้านสวนนะครับบ้านสวนกล้วยอำเภอสมเด็จ เดานะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใช่ เอาออกตัวไฟแดงมาแล้วครับผมอีกพ่วงหนึ่ง มาดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับแต่ว่า คันข้างหน้าน่าจะเป็นเทรลเลอร์หัวลาก ขนขี่เลื่อยนะครับผม แต่ว่าคันข้างหลังเนี่ยเป็นรถอ้อยนะครับ อ้าวหัวลากแอบซ้าย รถอ้อยเราจะดันหรือเปล่านะครับ เปิด อ้าว หัวลาก โดน สิงห์ไฮเทคแซงครับผม โอ้แห้งเลยครับนี่ โอ้สิงเฮเทคแซงไอ้ แซงรถไอ้ขี่เรือคันนี้เลยครับ เป็นไงครับผมนี่ โอ้โหสุดจัด อ่าเดินทางเดินทางปลอดภัยทุกคันครับผม เดี๋ยวมาเมืองคันนี้นะครับว่าแม่นรถอ้อยหรือเปล่า มันเยอะไก่เนาะขอกมันสูงมันไม่เห็นโลบา อ๋อน่าจะใช่ครับผมรถอ้อย ซีรีส์ห้าร้อย คนไทยร้านไหนเนาะมันมีโลบาเนี่ยร้านคำบงบ่ โอ้สิบสองล้อ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ ตอนเดียวก็มา เป็นอ้อยท่อนเป็นอ้อยท่อนนะครับคันนี้อ้อยรถตัด โอ้ไม่ลงเกียร์เลยครับดันยาวเลย ไปเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้มีแต่รถกลับไม่มีรถไปเลยเหรอ ซีรีส์สองคันเลย โอ้ยรถป่าหรือเปล่าคันนี้เนี่ย ป๋าบีบแต่เลยป๋า โอ้ ป๋าไม่บีบแต่เลยอ่ะ อู้เดี๋ยวมาดูเดก้าหัวลากหน่อย มาแล้วครับ โอ้ป๋าไม่บีบแต่อยู่ไกลๆนู่น สงสัยป๋าไม่เห็นตากล้องนะครับ เดก้าหัวลากครับผมมาแล้ว อ้าวหัวล็อกกี้ดิ นึกว่าเดก้าที่แท้หัวล็อกกี้ตัวนี้ โอ้ยาวมากเลย รถเดิมหรือเปล่าแบบเห็นเห็นรู้สึกว่าขึ้นเหนื่อยๆ อ่ะคราวนี้รถกลับครับผม พี่หลงพี่หลงชอเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่า ก็อ่านมาทัน จิก้าคันนี้เป็นรถทรายหรือเปล่านะครับ เอาขึ้นมาไว้เถอะ เมื่อเช้ายังเห็นตอนไปอยู่เลยครับอันนี้ขากลับนะครับเนี่ย เป็นรถพี่หมูน้อยชาเขียวหรือเปล่านะครับถ้าเจ้าของรถเห็นก็ คอมเมนต์บอกทีนะครับผมใช่หรือเปล่า โอ้รถพี่แกเสียงนิ่มมากเลยไม่มีเสียงเลย โอ้จิก้าหรือเปล่าครับคันนี้ อ๋อหัวงามขนาด หัวสวยมากเลยครับคันนี้ จิก้า แต่ว่าผมกับมึงมาท่านนะครับว่าเป็นรถรถว่างหัวหรือ จิก้าแท้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะว่างหัว เพราะว่าทรงมันบ่คือรถ รถแบบรถจิก้านอกแท้เนาะ